วันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ครับ
นครปฐมคุณไก่ใช่ไหม
ครับ
คุณไก่เจ้าของสวนไม้ฮวงหัวลี่เลยอันนี้เขาบอกว่าไม้ฮวงหัวลี่ห้าปีไม่เข้าแก่น
ไม่จริงนะครับ ผมเคยเจาะดูมันมีแก่นตั้งประมาณปลายปลายปีเกือบเกือบสามปีกว่าสามปีปลายปลายมันก็มีแล้วครับ
สามปีเข้าแก่นมาดูไม้ห้าปีห้าปีจริงๆจากคนปลูกจริงๆเนี่ย
นี่เดือนมกราปีหกสาม
ปีนี้หกแปดมกราหกแปดนะเข้าแก่นแน่นอนขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ห้าปีใหญ่ไหมเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณห้านิ้ว ก็หนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วการเจริญเติบโตนะครับถามว่าโตเร็วไหมเร็วมากสิบปีสิบนิ้วขายได้นะแต่ตัวนี้มันห้าปีอ้าวโอเคผมเจาะให้ดูครั้ง อันนี้เจาะให้ดูชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมมาแล้วนะครับแก่น แก่นไม้ฮวงหัวลี่นะท่านผู้ชมนี่ อ่านี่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  อันนี้ชัดเจนว่าเป็นแก่นไม้แสดงว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่ห้าปีมันเข้าแก่นจริงหงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเรามาอยู่ที่สวนของคุณชาร์ปนะฮะซึ่งปลูกฮวงหัวลี่มาเนี่ยประมาณพันกว่าต้นนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับตอนนี้อายุแค่เพียงสามปีเท่านั้นต้นสามปีเนี่ยเรามาดูกันว่าที่กำแพงแสนนครปฐมเนี่ยมันจะเข้าแก่นหรือยัง อะไรของมึง นี่ ไอตอนซ้อมกับตอนเอาจริงมันไม่เหมือนกัน นี่ท่านผู้ชมครับนี่แก่นเยอะมากเลยนะเนี่ยดูนะครับ อันนี้คือแก่นไม้ฮวงหัวลี่อายุแค่สามปีนะฮะท่านผู้ชมส่วนนี้ของคุณชาร์ปที่กำแพงแสนนครปฐมนะฮะท่านผู้ชมอ่าอันนี้ชัดเจนนะครับว่ามีแก่นนะท่านผู้ชมวันนี้หงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือแก่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่เกิดจากจังหวัดราชบุรีอำเภอปากท่อของจริงๆเลยท่านผู้ชมสีสันสวยงามมากแล้วก็สีเข้มคือไม้คุณภาพดีมากนะฮะท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
สี่ปีครับ
สี่ปีนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะให้ดูชัดๆเลยอ่ะดูนะสี่ปีเนี่ยมันจะหายเหนื่อยไหม นะครับถ้าเห็นแก่นนี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ชัดเจนนะฮะ ยังไม่สุดด้วย อ้าวท่านผู้ชมอันนี้ชัดเจนนะว่านี่คือแก่นไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมและเห็น คาตาขนาดนี้เนี่ยอันนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวนเกษตรนานาพันธุ์แล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะฮะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อยู่ในสวนของคุณบุญเรือนนะใบเขียวปือสวยงามมากนะครับสวนนี้เป็นสวนมะนาวใช่ไหมฮะเป็นสวนมะนาวท่านผู้ชมครับตรงนี้นะเขาปลูกมาเนี่ยถามจริงๆตั้งแต่วันที่ปลูกจนถึงวันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับใช่ สามปีครับ
เป๊ะไหม
ไปพอดีครับ
อ่าท่านผู้ชมมาดูนี่เลยอ่าดูให้มันชัดๆนะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆนะท่านผู้ชมชัดเจนเลยแล้วเจ้าของสวนก็อยู่เป็นสักขีพยานตรงนี้ด้วยว่าไม้ที่ปลูกมาเนี่ยมันเข้าแก่นหรือเปล่านะครับ นี่ท่านผู้ชมชัดเจนนะครับตัวนี้คือแก่นไม้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมอันนี้คือเข้าแก่นแน่นอนนะครับนี่นี่มีแก่นแล้วนะมูไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอสามร้อยยอดนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามนั่นเองคุณนันทวัฒน์นะฮะปลูกมาต้นนี้อายุสี่ปีท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเจาะพิสูจน์แก่นให้ดูนะครับ นี่ท่านผู้ชมแดงแป๊ดเลยท่านผู้ชม นี่ของแท้ๆนะครับอันนี้แหละคือที่เขาซื้อกันนะฮะก็คือแก่นไม้ อันนี้คือแก่นไม้ฮวงหัวลี่นะครับและสีสวยมากท่านผู้ชมแดงแป๊ดเลยนะครับโอ้โหสีสันแบบนี้นะครับราคาเนี่ยแพงกว่าห้าร้อยบาทด้วยซ้ำนะฮะต่อกิโลกรัมนะ มันอยู่ที่สีไม้ลายไม้นะครับแล้วก็ขนาดหน้าไม้ด้วย อืมอันนี้จากถ่ายจากสถานที่จริงนะครับอันนี้ชัดเจนไหมครับบางคนบอกว่าเอาสีเข้าไปฉีดหรือเปล่าเอาสารเคมีเข้าไปหรือเปล่าอันนี้ผมเพิ่งมาเมื่อกี้นะ
ใช่
ไม่รู้จะเอาไปฉีดไว้ตอนไหนเมื่อไหร่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ของจริงๆท่านผู้ชมครับผมมูไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้ชมคุณธวัชชัยเนี่ยคือเกษตรกรชุดแรกๆเลยนะของทางภาคใต้เนาะที่ปลูกมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับคุณธวัชชัย
ห้าปีครึ่งโดยประมาณ
คุณธวัชชัยครับนี่ห้าปีครึ่งเนี่ยปลูกไปกี่ต้นครับ
รุ่นนี้ประมาณพันต้นโดยประมาณ
พันต้นท่านผู้ชมต่ำๆก็สิบล้านนะฮะท่านผู้ชม นี่มาแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้คือแก่นไม้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเจาะให้ดูเพิ่ม โอ้โหชัดเจนท่านผู้ชม นี่แก่นไม้นะครับถ้าไม่มีแก่นไม้เนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะ อันนี้น้ำตาลชัดเจนนะฮะท่านผู้ชม นี่ก็คือแก่นไม้นะเนี่ยชัดเจนมากๆคุณธวัชชัยครับเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยชัวร์นะว่าเข้าแก่น
ครับผม ชัวร์ชัวร์ครับ
เนี่ยครับเจ้าของสวนนะฮะ